สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่เกม Core Keeper อีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแจ้งข่าวสารเกมอัปเดตกันอีกแล้วนะทุกคนสำหรับการอัปเดตครั้งนี้นะทุกคนก็เป็นการอัปเดตเพื่อนรักขนฟูนั่นเองนะครับผมซึ่งจะมาให้เราเล่นเนี่ยในวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างเนาะตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเขาได้เพิ่มสภาพแวดล้อมย่อยนะครับผมแห่งใหม่นั่นก็คือทุ่งหญ้าเข้ามานั่นเองนะนั่นก็คือเราจะมีไบโอมใหม่เข้ามานะครับเป็นทุ่งหญ้านะครับผมซึ่งจะเต็มไปด้วยปศุสัตว์นะครับพร้อมกับเพื่อนคู่ใจนะครับที่เราสามารถให้กำเนิดนะครับแล้วก็ช่วยเราในการผจญภัยได้นะครับผมแล้วก็มีพวกกลไกแล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ๆเนี่ยให้เราค้นพบอีกเยอะมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวัสดุหรือว่าไอเทมต่างๆนะครับมาใหม่เยอะมากเลยนะครับอย่างเช่นกระจกนะทุกคนตอนนี้มีกระจกเข้ามาแล้วนะแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นวิดีโอนะที่เขาปล่อยออกมานะผมก็ยังไม่ได้ดูนะทุกคนเดี๋ยวลองมาดูด้วยกันนะครับผมไปครับลองดูกันกด play กันไปเลย เดี๋ยวปรับความชัดนิดนึง ขอดูหน่อยเซ โอ้โห มนุษย์ถ้ำไล่กวด อืมนี่ไงพื้นที่ใหม่จริงด้วย พอมีต้นยงต้นหญ้านะครับ เฮ้ยเจ๋งเฮ้ยเดี๋ยว อันนี้มัน อันนี้มันอ๋อที่ฟักไข่เหรอ อ๋อมีที่ฟักไข่ด้วยนะครับ เอาเรื่องว่ะ อ่ะทุกคนอันนี้คือเป็นการอัปเดตนะครับคือทุกคนดูตรงนี้นะตรงหีบเนี่ยที่มันสามารถหมุนได้เนี่ยก็คือว่าน่าจะมาอัปเดตพร้อมกับอ่าปศุสัตว์เลยนะทุกคนก็คือของเนี่ยมันสามารถที่จะ อ่าหมุนได้แล้วนะครับในการอัปเดตครั้งนี้ก็น่าจะมาพร้อมกันเลยเนาะ นะมีอะไรอีกมีกระจกข้างล่างนะครับ นี่ไงหมา โอ้เดินตามเรางี้เลยเหรอ เฮ้ยโคตรดีโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นมันตีใช่ไหมตี monster ได้ด้วยนะครับ โหนี่ไงน้องงัวของเรา น้องงัวนี่เป็นตัวแรกๆที่ปล่อยมาให้เราเห็นนะครับ อ๋อ เหมือนเขาอยู่แบบใน ไบโอมอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะมีแพะด้วยนะเมื่อกี้มีหมามีตัวอะไรวะนะ เหมือนเป็นจิ้งจอกสองหาง เฮ้ยสลามใหม่ กระต่ายเดี๋ยว โอ้โห โอ้โหเราเล่นกับเพื่อนนี่คือแบบยกตี้ไปตีกับเจ้าพวกนี้ โอ้โหทุกคน โอ้ เฮ้ยคนน่าสนใจเลยอ่ะ เฮ้ยมีนกด้วยเนี่ยข้างบน นี่มีนกด้วยนะครับ คือต้องบอกงี้ก่อนนะทุกคนว่ามันน่าสนใจมากเลยนะคือแบบสมมติเราเล่นกับเพื่อนเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีสัตว์เลี้ยงคนละตัวมีคู่หูเหมือนมีโปเกมอนน่ะแล้วก็แบบไปลุยกับพวกมนุษย์ถ้ำอะไรเงี้ยเฮ้ยคือมันน่าสนใจมากๆเลยนะครับ โอ้โหอัปเดตนี้น่าสนใจมากนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันนะครับว่ามีอะไรอีกไหม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ เหลืออีกสองสัปดาห์เท่านั้นนะครับผมที่เราจะเล่นกันแล้วนะ นี่ไง อันนี้ก็คือเป็น แป๊บนึงนะ ขอซูมนิดนึง อันนี้น่าจะเป็น โอเค อันนี้เราสามารถ flip ได้นะ ก็คือหมุนที่นอน หมุนโต๊ะ หมุนอะไรอย่างงี้นะครับ หมุน โอ้โห สวยอะ พอหมุนแล้วมันดูดีขึ้นเยอะเลยนะ เออ เนี่ย โห มีพื้น อันนี้น่าจะเป็นพื้นนะ เป็นพื้นกระจกนะครับ นี่ สวยมากเลยอะ พื้นกระจก โห มีอะไรอัปเดตเยอะมากนะครับ ตรงนี้สัตว์เลี้ยงคู่ใจนะครับผม เท่าที่เขาบอกนะครับผม ก็คือจะมีเพิ่มสัตว์เลี้ยงมา ห้า ชนิดนะครับผม ซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยยังมีความหลากหลายทางสีสันให้เลือกอีกนะครับ แล้วก็ ฮะ แล้วก็ แล้วก็ปศุสัตว์เนี่ยอีก สาม ชนิดนะครับ ก็คือมีสัตว์เลี้ยง ห้า แล้วก็มีปศุสัตว์อีก สาม โดยสามารถพบไข่สัตว์เลี้ยงนะครับ ในสถานที่ต่างๆทั่วแผนที่ของ Core Keeper นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในเครื่องฟักไข่แล้วเนี่ย เราจะฟักเป็นเพื่อนคู่ใจออกมา ก็คือ คือเราได้ไข่มาเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องไปใส่ใน อ่า อุปกรณ์ฟักไข่อะไรประมาณนี้นะครับ อ๋อ อันนี้ก็คือชื่อสัตว์เลี้ยงเหรอ ชื่อพันธุ์อะไรประมาณนี้นะทุกคน ก็คือชื่อเป็นซับเทเรียนะครับผม สหายสุนัขที่โจมตีศัตรูของคุณ เลียอุ้งเท้าไม่หยุด และตามปกติก็เป็นเพื่อนที่แสนดีนะครับ ตรงนี้ก็ อ่า รูปร่างคล้ายสุนัขนะครับผม ก็คงเป็นหมาแล้วเนาะ อันนี้นะครับ อันนี้คือตัวแรก ตัวต่อมานะครับผมก็เป็น Ember Tail นะทุกคน หัวดีเท่มาก เนี่ย โคตรเจ๋งเลยตัวเนี้ย โดยปกติแล้วมักจะทำตามสัญชาตญาณ และหุงขันพันแล่น สัตว์เลี้ยงชนิดนี้ดุดันต่อการต่อสู้พอๆกับตอนที่ลับเล็บเฟอร์นิเจอร์ และก็นุ่มน่ากอดอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ โอ้ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้รู้สึกว่าเพิ่มค่าส่องสว่างบวกสองด้วยนะทุกคน เออ โคตรเจ๋งเลย คือผมคิดว่าสัตว์แต่ละตัวเนี่ยก็จะมี คุณสมบัติที่ไม่เหมือนกันนะ มีจุดเด่นที่ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมจะอ่านแค่คร่าวๆให้ฟังเนาะ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นแฟนแฮร์นะครับ เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์ฟันแทะนะทุกคน ก็มีหูขนปุยตัวนี้เป็นสหายที่เก่งกาจนะครับ แม้จะตัวเล็กก็สามารถสะบัดขนพิษแข็งใส่ศัตรูได้เป็นการชดเชย อ๋อ ก็คือแบบตัวเล็กๆอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าสะบัดสะบัดขนเหมือนเม่นนะครับผม แล้วก็มีพิษด้วยอะไรประมาณนี้นะ เออ อันนี้ก็จะเด่นเป็นเรื่องสถานะพิษเนาะ ต่อมาครับผมก็จะเป็นอาลักซ์นะครับผม อันนี้เป็นนกนะ สหายปากจะงอยที่เขินอายเกินกว่าจะเข้าร่วมการต่อสู้ด้วยตัวเอง แต่พร้อมที่จะสนับสนุนคุณเมื่ออาวุธปะทะกัน โอเค ก็คือเหมือนกับตัวนี้จะเป็นสาย support นะครับ นกตัวนี้เนาะ ตอนนี้มีกี่ตัวแล้ววะเนี่ย ตอนนี้มีสี่ตัวแล้วนะครับ ตัวสุดท้าย อ๋อ เป็น slime เหรอ เป็น slime junior นะครับผม baby slime หลากสี ซึ่งสร้างความเสียหายที่สัมพันธ์กับร่างโตเต็มวัยของแต่ละตัวหึคือยังไงวะ แป๊บนึงนะทุกคน พวกเราชาว Bloxstorm ชอบสลามของเราจริงๆนะ ผู้เล่นใน community จำนวนมากก็ร้องขอสัตว์เลี้ยงที่เป็นสลามด้วยนะครับ มาตั้งแต่เราเปิดตัว Early Access เอาล่ะ คำของคุณเป็นจริงแล้วนะครับ โดยเลือกได้ระหว่างสลามสีส้มจูเนียร์เหนียวเหนอะ สลามสีม่วงจูเนียร์ที่เป็นพิษ สลามสีน้ำเงินจูเนียร์ลื่นไหล และสลามลาวาจูเนียร์ลุกไหม้โอ้โห มีให้เลือกแบบ ทุกทุกชนิดเลยนะทุกคน เออ ที่เป็นแบบสลามนะครับ เราสามารถเลี้ยงได้ทุกทุกสีเลยอะ่ะ เออโคตรเจ๋งเลยอะ่ะ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะมีโหมดสร้างสรรค์เข้ามาด้วยนะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นโหมดแบบ เราตกแต่งเองได้อะไรประมาณนี้เนาะ ก็น่าจะเป็นโหมดสร้างสรรค์ที่แบบ เออ มีของที่แบบ unlimited แล้วก็ตกแต่งได้อะไรประมาณนี้ น่าจะประมาณนั้นนะ แล้วก็น่าจะหมดแล้ววะเนี่ย ตรงนี้สินค้า <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่มันหน้ามนุษย์ถ้ำ เดี๋ยว สินค้าทางการชิ้นแรกของเราวะ เออเว้ย ก็คือเหมือนเขาทำตุ๊กตาขายนะครับ เออประมาณนั้น ก็มี อ๋อ นี่ไง มีสกุลเงินบอกนะ เฮ้ย มีสกุลเงินไทยด้วยว่ะ สามร้อยสามสิบบาทนะครับ ตัวนี้ เฮ้ย น่าสนใจอ่ะ อยากซื้อเลยอ่ะ แบบอยากซื้อมานั่งไว้ตรงหน้าคอมอะไรเงี้ย แล้วก็หมดแล้วนะทุกคนเหลือสองสัปดาห์เท่านั้นเราก็จะได้เล่นกันแล้วนะครับผม โอเคครับทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตนะครับ เพื่อนรักขนฟูของเรานั่นเองเนาะก็จะมีอะไรอัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะยังไงทุกคนก็ลองเข้าไปอ่านที่หน้า Steam ดูกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มีประกาศเป็นภาษาไทยแล้วนะยังไงทุกคนก็ลองไปอ่านกันดูนะ ของผมเนี่ยก็แค่มาอ่านข่าวให้ฟังเฉยๆนะทุกคน ถ้าเกิดว่าอยากอ่านรายละเอียดเนี่ยยังไงก็ลองเข้าไปที่หน้า Steam ได้เลยนะครับในเกม Core Keeper เนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ